สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสสิริสครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำครับหลังจากที่ช่วงเมื่อคืนวานนะครับราคาทองคำก็มีแรงขายออกมานะครับก็กดราคาทองคำปรับตัวย่อลงนะครับหลังปรับตัวขึ้นไปทำไฮ 2,265 เหรียญนะครับซึ่งเป็นนิวไฮตรงนี้ราคายังไม่สามารถที่จะเบรกไปมากกว่านี้นะครับก็เลยทำให้โดนแรงขายทางกำไรกดราคาปรับตัวลงมาแต่ทั้งนี้เมื่อปรับตัวมาแล้วก็ยังสามารถที่จะยืนเหนือโซน 2,230 เหรียญได้นะครับไม่หลุดต่ำไปกว่านี้ก็ทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาสามารถดันราคาทองคำขยับขึ้นมาในช่วงเช้านี้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ
หวนคืนความทรงจำในอดีตสู่ปัจจุบัน ด้วย AI ล้ำสมัย พาทุกคนสร้างความสุข สัมผัสความประทับใจ ผ่านทองคำแท่งสั่งทำพิเศษ ทองออสสิริส 96.5% น้ำหนัก 0.3 กรัม ถึง 2 บาท เริ่มต้น 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนถึง7ครั้งด้วยกันโดยครั้งล่าสุดฝั่งขายอยู่ 39,100 ซื้ออยู่ 39,200 ส่วนราคาของทางออสสิริสนะครับฝั่งขายอยู่ 39,107 ซื้ออยู่ 39,167 โต spot อยู่ 2,257 2,258 เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้จะมีประกาศในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขตำแหน่งงานว่างเปิดใหม่นะครับหรือ Job Opening นะครับซึ่งตรงนี้ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 8.76M นะครับคาดการณ์ว่าจะประกาศออกมาน้อยกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ 8.86 นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำครับมากันที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้ 105 เหรียญ.04 นะครับโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับก็ถือว่าแข็งค่ามาตลอดนะครับโดยรอบหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่าสามารถที่จะเบรกในส่วนของกรอบโซนนี้ได้ครับ สามารถเบรกในช่วง 104 เหรียญ.67 ได้ก็เลยดันราคาปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับแต่ทั้งนี้ค่าเงินดอลลาร์จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นไปต่อได้หรือไม่ก็ต้องดูครับว่าจะสามารถเบรกในส่วนของกรอบเดิมๆได้หรือไม่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยครับก็สามารถเบรกกรอบนี้ได้ละก็คือกรอบเนี้ยที่ราคาสามารถดันและเบรกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ต้องดูครับว่าในอดีตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยเคยเคลื่อนไหวโซนนี้ครับ เคยลงมาอ่อนค่าปรับตัวอ่อนค่าลงมาถูกไหมครับดังนั้นก็ต้องดูครับว่าจะสามารถที่จะ เบรกมากกว่า 105 เหรียญ.25 ขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรกได้ก็มีโอกาสแข็งค่าต่อครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านนะครับมองว่าถ้าหากว่าราคายังไม่ผ่านขึ้นไปเนี่ยก็เป็นไปได้ครับที่อาจจะสลับอ่อนค่ากลับมาเทสในส่วนของกรอบโซนแนวรับที่เขาเบรกขึ้นไปก่อนครับสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์ครับมาต่อกันที่ค่าเงินบาทนะครับสำหรับค่าเงินบาทตอนนี้อยู่ 36.60 นะครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินบาทนะครับก็ยังคงมีโอกาสที่จะอ่อนค่าได้ต่อนะครับหลังจากที่ก่อนหน้าเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาถูกไหมครับอ่อนค่าขึ้นมาแล้วก็มา sideway โซนเนี้ย นะครับมีสลับแข็งค่าลงมาบ้างแต่ก็ยังไม่หลุดต่ำกว่าโซนเนี้ยยังไม่หลุดต่ำกว่า 36.10 ลงไปตรงนี้ก็เลยทำให้มีแรงซื้อเนี่ยสามารถเบรกกรอบตรงนี้ได้ดังนั้นทิศทางเนี่ยก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะอ่อนค่ากลับขึ้นไปได้ต่อแต่ทั้งนี้ก็ต้องดูครับว่าในส่วนของตัวค่าเงินบาทเองอะครับว่าจะสามารถเบรกในส่วนของกรอบ high ที่ผ่านมาได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มา test เนี่ยครับก็คือ high เดิมในอดีตก็คือโซนเนี้ยกรอบเนี้ยที่ราคาปรับตัวลงมานะครับไม่ผ่านอ่อนค่าขึ้นไปไม่ผ่านแล้วก็ปรับตัวแข็งค่าลงมานะครับแล้วก็ ก็ต้องดูครับในส่วนของโซนถัดไปที่ราคาเนี่ยจะต้องเบรกขึ้นไปให้ได้นะครับก็คือโซนนี้ นะครับโซน high เดิมก่อนหน้านี้ที่ราคาเคยเคลื่อนไหวแล้วก็ปรับตัว แข็งค่ากลับลงมานะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูครับว่าค่าเงินบาทเองจะสามารถเบรกมากกว่า 36.80 ขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรกขึ้นไปได้ครับตรงนี้ก็มองว่าสำหรับตัวค่าเงินบาทยังคงมีทิศทางที่อ่อนค่าได้อยู่ครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านจริงอาจจะมีการสลับแข็งค่ากลับมา test ในส่วนของกรอบแนวรับที่เขาเคลื่อนไหวมาก่อนหน้านี้ก่อนนะครับสำหรับ spot ราคาทองคำนะครับตอนนี้อยู่ 2,261 เหรียญนะครับก็ขยับขึ้นมา test ในส่วนของโซนแนวต้านแรกระหว่างวันนะครับช่วง 2,260 เหรียญนะครับซึ่งโดยภาพรวมนะครับสำหรับตัว spot ราคาทองคำนะครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ขยับขึ้นมาทำ all time high หรือ new high ใหม่เลยนะครับในช่วงแต่ท้ายสัปดาห์ที่แล้วจะเห็นได้ว่าขึ้นมาช่วงสัก 2,265 เหรียญนะครับโซนแถวๆนี้แล้วยังไม่สามารถที่จะดันราคาขึ้นกลับขึ้นไปมากกว่านี้นะครับก็สลับโดนแรงขายกดราคาปรับตัวลงมาในช่วงเมื่อคืนวานนะครับแต่ลงมาแล้วจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมาแล้วเนี่ยครับก็ยังสามารถที่จะยืนในกรอบช่วง 2,230 ถึง 2,228 เหรียญได้ก็คือยืนเหนือ 2,220 เหรียญได้ครับตรงนี้ไม่หลุดก็เลยทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับตรงนี้ก็ดันราคาทองคำขยับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้นะครับโดยภาพรวมก็ทำให้ทิศทางเนี่ยก็ยังคงมองมุมบวกครับแล้วก็มองว่าในส่วนของทิศทางว่าถามว่าจะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อได้หรือไม่ตรงนี้ก็ต้องรอดูครับในส่วนของโซนแนวต้านตรงนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเกือบ test ก็คือเกือบ high เดิมแล้วช่วง 2,265 เหรียญก็ต้องดูนะปัจจุบันเนี่ยจะสามารถที่จะเบรกแล้วดันราคาได้หรือเปล่านะครับถ้าดันราคาได้มากกว่า 2,260 เหรียญขึ้นไปนะครับหรือแนวต้านเดิมเลย 2,265 เหรียญได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะมีโอกาสขึ้นหรือ 2,270 เหรียญได้นะครับตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะดันราคาขยับขึ้นได้ต่อครับเพราะว่าในส่วนของ ราคาทองคำเนี่ย ต้องบอกว่า เทรนอ่ะก็ยังถือว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นครับเพราะว่ารอบหลังสุดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการขยับย่อลงมาก็จริงแต่ตรงนี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาตลอดเลยเราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้าเองก็ดีนะครับกรอบพวกนี้ เราจะเห็นได้ว่าราคามีการปรับตัวลงมาแล้วถูกไหมครับสะสมแรงซื้อก็ดันกลับขึ้นไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็ดันกลับไปไม่หลุด นะครับ 2,180 เหรียญแล้วก็เบรกแล้วก็ยิ่ง break high เดิมก็คือช่วงนี้ 2,220 2,230 เหรียญ ขึ้นไปได้เนี่ยครับตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสก็คือดันขึ้นไปต่อก็บ่งบอกว่าไอ้กรอบข้างล่างเนี่ยครับ โซนพวกนี้คือมีแรงซื้ออยู่นะครับตราบใดที่ราคายังยืนเหนือโซนพวกนี้ได้มากกว่าโซน 2,220 2,230 เหรียญได้ก็มองว่าถ้าราคาเนี่ย ยังยืนได้หรือลงมาแล้วหรือย่อมีการย่อกลับลงมาครับแล้วไม่หลุดก็มีโอกาสที่จะดันราคากลับขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกงี้ครับว่าสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบสำหรับใครที่ถือซื้อไว้แล้วครับมีซื้อไว้ก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาก็เริ่มปรับตัวเข้ามาเขต overbought แล้วก็เป็นไปได้ว่าระหว่างทางที่ดันขึ้นมาก็อาจจะมีสลับย่อออกมาดังนั้นสำหรับใครที่มี gap มีกำไรแล้วเนี่ยแบ่งขายก่อนครับช่วงมาละแนวต้านแรกนะครับ 2,260 เหรียญก็ราวๆสัก 39,170 ถึง 200 ก็อาจจะทยอยปล่อยขายก่อนแล้วก็มา 2,270 เหรียญครับ 39,300 นะครับให้เต็มที่ครับถ้าเบรกขึ้นไม่ได้ 2,280 เหรียญก่อนครับ ก็คือประมาณสัก 39,400 นะครับ ตีสัก400 ถึง 450 ถ้ามาได้นะครับตรงนั้นถ้าใครรอขายอยู่ก็อาจจะ บางส่วนแถวๆนี้ก่อนนะครับบางส่วนก่อนนะครับแต่ถ้าเบรกได้ค่อยพิจารณาขายแนวต้านด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในทางกลับกันนะครับตรงนี้ก็เลยบอกว่ามองว่าราคาเนี่ยถามว่ามีโอกาสขึ้นต่อไหมขึ้นต่อได้ครับถ้าหาก break high นี้ได้นะครับแล้วก็เบรกในส่วนของทำ high ขึ้นไปใหม่มากกว่า 2,270 เหรียญขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นแต่ทั้งนี้เมื่อราคาปรับขึ้นมาแล้วถ้าหากยังไม่ผ่านมีการสลับย่อกลับลงมาตรงนี้นะครับก็ยังมองว่าราคาเนี่ยถ้ากลับมาแล้วเราจะเห็นได้ว่าตรงโซนเนี้ย ราคาเมื่อคืนนี้ลงมาไม่หลุดแล้วดิดกลับนะครับเพราะว่าเป็นกรอบตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าเป็นจุดที่ราคาเคยขึ้นมา test ถูกไหมครับโซนเนี้ย 2,220 เหรียญแล้วหลุดลงไปแล้วล่าสุดแล้วก็เบรกได้ดังนั้นก็ให้เต็มที่ครับถ้ายังยืนเหนือโซน 2,220 เหรียญได้นะครับดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่รอซื้อเนี่ยก็ให้น้ำหนักตรงนี้ครับ 2,240 เหรียญนะครับถ้าลงมาได้นะครับ 30,000 ถ้าคำนวณแล้ว 38,950 นะครับถัดมา 2,230 เหรียญ 38,800 นะครับหรือถ้าลงมาใกล้ๆถ้าใกล้ๆถ้าใครรับความเสี่ยงได้ช่วง 2,247 เหรียญเนี่ยก็อาจจะสัก 39,000 กับ 50 หรือเต็มที่เลยครับถ้ามาได้ 39,000 ถ้วนอาจจะเสี่ยงเข้าซื้อครับลุ้นว่าถ้าลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่านี้ลุ้นดีดกลับขึ้นไปแต่ถ้าใครยังไม่อยากเสี่ยงก็รอ2โซนนี้ครับรอ2โซนนี้หรือให้เต็มที่เลยครับ 23 เหรียญครับ 2,223 เหรียญ นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสัก 38,700 นะครับ ถ้าลงมาได้นะครับ รวมไปถึงคนเล่นระยะกลางๆ รวมไปถึงคนเฉลี่ยไม้ได้มากกว่า 1 ไม้นะครับ เป็นจุดในการเข้าซื้อ แต่ถ้าโซนใกล้ๆ ถ้าราคาเนี่ย มีการย่อแต่ลงมาไม่ถึงอาจจะเสี่ยงแถวๆเนี้ยครับ ลุ้นว่าถ้ายังยืนมากกว่าโซน 2,220 เหรียญ 23 เหรียญได้ไม่หลุดต่ำกว่านี้ลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปครับ ดังนั้นนะครับสรุปนะครับสำหรับทิศทางราคาทองคำก็ยังคงมองว่าหลังจากที่ราคาดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยก็ถามว่าขึ้นต่อได้ไหมก็ยังลุ้นครับว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อถ้าหากสามารถเบรกในส่วนของโซนแนวต้านขึ้นไปได้ครับ แล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายครับ ตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้ครับ เพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับ สวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขาย 21 ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย